สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาอัปเดตผลงานเพลงเดบิวต์โซโล่ของสาวๆ BLACKPINK หลังปล่อยออกมาให้แฟนๆ ได้ติดตามกันครบทั้ง 4 คนแล้ว เรียกได้ว่ายืนหนึ่งเรื่องสร้างตำนานให้วงการเพลง K-pop จริงๆ ค่ะสำหรับสาวๆวง BLACKPINK ที่ในตอนนี้ทั้ง 4 คนกำลังทัวร์คอนเสิร์ต BORN Pink รอบโลก สร้างสถิติใหม่มากมาย ยอดผู้ฟังปังเกินต้าน นับเป็นเกิร์ลกรุ๊ประดับตำนานที่โลกต้องจารึกไว้ ทุกผลงานเพลงได้รับความนิยมไปทั่วโลก ซึ่งนอกจากสาวๆ BLACKPINK จะมีผลงานเพลงในนามวงมากมายแล้ว พวกเธอก็มีผลงานอัลบั้มเดี่ยว ซึ่งในตอนนี้ก็ปล่อยผลงานโซโล่เดี่ยวจนครบทั้ง 4 คนแล้ว แต่ละเพลงที่ปล่อยออกมานั้นได้กระแสตอบรับล้นหลาม แน่นอนค่ะว่ายอดวิวก็เกินหลักร้อยล้านไปแล้ว คาดว่าในอนาคตอาจจะพุ่งทะยานสู่พันล้านวิวแน่นอน โดย JENNIE ปล่อยผลงานเพลงโซโล่เมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน 2018 ปัจจุบันมียอดวิว 910,680,000 ครั้ง ROSÉ ปล่อยผลงานเพลง On The Ground เมื่อวันที่ 12 มีนาคม 2021 ปัจจุบันมียอดวิว 319,843,400 ครั้ง LALISA ปล่อยผลงานเพลง LALISA เมื่อวันที่ 10 กันยายน 2021 ปัจจุบันมียอดวิว 600,476,000 ครั้ง ส่วนพี่ใหญ่ของวงจีซูปล่อยผลงานเพลง Flower เมื่อวันที่ 31 มีนาคม 2023 ปัจจุบันมียอดวิว 109,702,000 ครั้ง ขณะเดียวกันวันนี้ผลงานเพลง Flower ของจีซูยังขึ้นอันดับหนึ่งบน iTunes Music ประเทศเกาหลีใต้ สร้างสถิติใหม่สำหรับสัปดาห์เปิดตัวในปี 2023 นี้อีกด้วย และนี่ค่ะก็เป็นอัปเดตผลงานเพลงเดบิวต์โซโล่ของสาวๆ BLACKPINK ซึ่งแอดก็นำมาแชร์อัปเดตยอดวิวให้เพื่อนๆได้ฟังกัน ส่วนใครมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติมก็มาคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ